Honda City นะครับ เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม แม็กขอบสิบห้าครับ ภายในโอเคครับผมไม่โทรมครับ สีโดยรวมสวยนะครับคันนี้ครับ ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับตอนนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ สีสวยนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับคันนี้ ขับดีมากครับ นุ่มๆเลยครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ